สวัสดีครับ ผมนายอรุณอินขมูลนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลแม่ตืน อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็เป็นประธาน กองทุนกขคจของหมู่บ้านตัวครับ ผมก็ได้รับมอบหมายจากประธานคนเดิมนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นต้นมา เงินกองทุนนะครับที่ สะสมอยู่ในกองทุนตอนนี้ มีอยู่ สองแสนแปดหมื่นหกพัน กว่าบาท แล้วก็มีสมาชิกผู้กู้นะครับ หรือว่าผู้ขอยืมเงิน นะครับจำนวน สี่สิบห้าถึง ห้าสิบ รายนะครับครับในส่วนคณะกรรมการนะครับที่ บริหารกองทุนนะครับมีอยู่กว่าเจ็ดคนนะครับที่ทำงานส่วนระบบการปล่อยเงินกู้นะครับให้กับสมาชิกนะครับก็มีการมองนะครับในการบริหารจัดการกองทุนนะครับมองครัวเรือนที่ยากจนนะครับก่อนแต่ระเบียบ ของคณะกรรมการนะครับคือปล่อยบ่เกิน หกพัน บาทต่อราย ในการทำสัญญาเงินกู้นะครับทำปีละหนึ่งครั้งนะครับต่อราย แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับสมาชิกที่กู้เงินนะครับส่วนมากได้เอาไป ลงทุน ในการเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการนะครับไป ตรวจสอบ นะครับเกี่ยวกับการ เอาเงินไปลงทุนนะครับ ตรงเป้าหมายก่อนเองนะครับแต่ละปีนะครับครับนอกจากนั้นก็คณะกรรมการนะครับก็ได้เป็นแกนนำนะครับในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปใช้นะครับในการ ทำปุ๋ยหมักของหมู่บ้านนะครับเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่ผ่านมาแล้วก็ได้ เพาะเมล็ดพันธุ์ผักนะครับแจกจ่ายให้สมาชิก นะครับเพื่อไปปลูกนะครับเอาไปบริโภคในครัวเรือนนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีครัวเรือนต้นแบบนะครับที่ เพื่อนนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นะครับครัวเรือนครัวเรือนนี้นะครับเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับครัวเรือน ในหมู่บ้านได้นะครับ
ผมเสาคำกองแก้วเป็นสมาชิกกขคจบ้านแม่แนตตอนนี้ก็เนี่ย ทำให้ทำสวนอยู่ตลอดมาครับรายได้ก็พอกินพอใช้อยู่เพราะว่าเนี่ยมาติดต่อกันตลอดปีครับก็มีการว่างเว้นเนี่ยอันหนึ่งก็ติดต่ออันหนึ่งเนี่ยอันหนึ่งติดต่ออันหนึ่งครับ พริก ลำไย ข้าวโพด นะครับที่เนี่ยที่ผ่านมาซึ่งผมก็ได้เป็นสมาชิกกขคจได้กู้เงินกขคจมาปรับปรุงหรือว่ามาทำมาเสริมอาชีพอีกเด้อเนาะว่าเพื่อเป็นรายได้แห่ง อย่างหนึ่งซึ่ง เป็นเกษตรกรที่ก็พอกินพอใช้นี่ครับบ่ใจร่ำใจรวยอย่างนะครับแต่ก็เนี่ยหลายอย่างรับจ้างทั่วไปแหมเนาะเพื่อครอบครัวได้อยู่ได้กินนะครับ ได้ใจตลอดปีครับผมเงินทุนกขคจที่ทางคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่น ได้ผมกู้มาก็เอามาปรับปรุงปลูกผักปลูกไม้นะครับปลูกพืชผักสวนครัวหลายอย่างนะครับตัวนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่พร้อมกับคณะกรรมการหมู่บ้านก็ยังเป็นคนที่มาพอมากอยมาดูแลกันอยู่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแกนพริกนะครับ เป็นเชื้อเชื้อพันธุ์พริกพื้นเมืองได้เยี่ยกันมาติดต่อกันมา สี่ห้า ปีมานี่ก็รู้สึกว่ามันลดต้นทุนเป็นการลดต้นทุนเออเพิ่มพูนรายได้แห่งอย่างหนึ่งนะครับ
อันนี้ผักเพชรจ้ะ ผักเพชรแล้วก็ผักแคบ แล้วก็อันอันอย่างก็อันนั้นนะต้น อันอย่างอะหัวละพา <laughs> อืมหัวละพากับอันดอกแกจ้ะ อันนั้นจะเป็นยอดบะฟากแก้ว มาแล้วนี่นักแต่ประเดี๋ยวนี้มันเริ่มเป็นอันนี้ มันบ่ค่อยงามจ้ะ แต่ก่อนนี่นักตรงนั้นก็เป็นบะเขือ ก็เป็นนั่นอันอย่างก็ผักจี้ฝรั่งจ้ะ บะทั่วนี่ตายไปแล้วละ <laughs> กำลังปลูกให้ใหม่
กองทุนกขคจนั้นเป็นกองทุนที่ทำให้พี่น้องชาวบ้าน มีรายได้ เสริมขึ้นมาแถมนะครับ เป็นกองทุนที่ บ่ บ่ยุ่งบ่ยากนะครับ แล้วก็บ่มีดอกเบี้ยด้วยนะครับ อันนี้ ยอมรับว่าดีที่สุดเลยครับของ บ้านแม่เนตร ครับผม